ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหรียญทรงไข่นะครับ เหรียญทรงไข่หลวงปู่หันข้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นยันต้นตำรับปิดตาห้ายอดอ่าหลวงปู่ทองมาจังหวัดร้อยเอ็ดจากสีรุ่นแรกนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับจัดสร้างเพียงเก้าสิบเก้าลัง สวัสดีครับ สวัสดีช่องนุพระนครนะครับ ก็วันนี้มา อัปเดตนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ เหรียญรุ่นนี้ที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ พิธีพุทธาภิเษกนะครับนะของเจ้าแม่ตะเคียนเตี้ยนะครับ รุ่นนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คือถามว่าสวยไหมนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขายังลุ้นรายการที่สี่สิบนะครับ ลุ้นรายการคือลุ้นอ่าลุ้นรายการที่สี่สิบอ่ะนะ รายการที่สิบรายการที่สี่สิบเนี่ย ลุ้นหวยนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับ ก็คือสร้างเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ <coughs> ลุ้นเลขท้ายนะครับ ก็ตอนนี้ในกลุ่มเป็นเนื้อทองแดงที่แพงที่สุดนะ ก็ยังไม่มีผู้โชคดีนะครับที่ได้ไปนะครับ ของผมตอนนี้เหลืออยู่สามสิบเก้าลุ้นนะครับสามสิบเก้าลุ้นนะสามสิบเก้าลุ้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับลุ้นละสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับ สี่ร้อยบาทรวมส่งสำหรับคนที่ปิด คนที่ต้องการเช่าเยอะนะครับนะตั้งแต่สิบลุ้นขึ้นไปอย่างเงี้ยผมจะมีของแถมไปให้ต่างหากพิเศษนะครับมีของแถมอ่าพิเศษไปให้นะครับแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับใช้คำว่าศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญ คือ ออกแบบพุทธศิลป์ได้สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนะก็เหลือแค่สามสิบเก้าลุ้นนะครับเอามาเอามาประชาสัมพันธ์นะครับในช่อง YouTube ตัวเองนะครับ เพราะว่าคือบางคนเนี่ยได้ใบอ่าได้ได้ไปได้มาลุ้นกับผมในไลฟ์สดเนี่ยนะบางคนก็งงว่าพี่ทำไมรายการเนี้ยอ่ารายการพิเศษเนี่ยทำไมมันไม่มีในใบรายการผมบอกว่าใบรายการเนี่ยนะครับบางตัวเนี่ยบางบางเนื้อเนี่ยอย่างเช่นเป็นรายการที่ สิบสี่จุดหนึ่ง เป็นเนื้ออ่าแบ็คโรเดียมอะไรพวกนี้เนื้อพิเศษเนี่ยผู้สร้างเขาใส่เข้ามาในลังเองนะครับก็เท่าที่ผมดูมานะครับคือถ้าเป็นรุ่นอ่าเหรียญรุ่นอื่นเนี่ยก็คือจะตรงตามรายการนะครับแต่รุ่นเนี้ยนะครับมันพิเศษตรงที่ว่าผู้สร้างเขาเซอร์ไพรส์เราแบบไม่รู้ตัวนะคือหนึ่งเราเปิดมาปุ๊บเฮ้ยมันไม่มีในใบรายการนะครับแต่จริงๆแล้วผู้สร้างเขาใส่เข้าไปเพื่อเหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นรายการพิเศษที่เข้ามานะนะครับพอล่าสุดอ่ ลูกเพจผมปิดไปเนี่ยได้รายการพิเศษไปจริงๆนะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง นะเพราะว่าใบรายการเนี่ยมันมีเต็มที่มีแค่สี่สิบรายการนะครับมีเนื้อเงินเนื้ออ่าเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับเนื้อปากก้าเนื้อสัตตะนะครับทองทิพย์ทองทิพย์ซาตินนะครับสองกษัตริย์พื้นทองสองกษัตริย์พื้นเงินนะครับแล้วก็ทองแดงตอนนี้รายการที่สี่สิบนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะ เคยเห็นเนื้อทองแดงราคาแพงกว่าเนื้อเงินไหมเออเนื้อทองแดงครับผู้จัดสร้างตั้งรับอยู่ที่เหรียญละ หกพัน นะครับตอนนี้ยังไม่มี ใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าตัวเหรียญเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับไป มาดูกันครับ อ่ะมาดูกันนะครับ สวยๆแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นซาตินนะครับด้านหลังอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็น ตำนานปิดตาห้ายอดนะครับของหลวงปู่ทองมาจังหวัดร้อยเอ็ด นะ อันนี้ผมเอามาเลี่ยมใส่กรอบไมคอนนะครับเดี๋ยวค่อยรอรอช่างมาตอนนี้ช่างกลับต่างจังหวัดนะครับ นะ อ่าแล้วก็มีนวะนะครับ นวะหน้ากากสองกษัตริย์นะครับนวะหน้ากากสองกษัตริย์นะเห็นไหมนะครับเห็นความสวยไหม ความสวยของตัวเหรียญ นะครับ บล็อกอย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกพื้นเรียบนะครับแต่ถ้าสำหรับผมนะผมจะเรียกเป็นเป็นบล็อกเส้นขนแมวนะครับมันจะมีเส้นเหมือนเส้นสายฝนน่ะนะครับอ่าเส้นขนแมวอ่ะเส้นเส้นก็คือบล็อกรุ่นนี้จะสร้างสองบล็อกนะครับบล็อกพื้นเรียบกับบล็อกคุยพื้นนะครับจำนวนการจัดสร้างก็ไม่เยอะนะครับนะสตะลุงประหลอดวิ่งขึ้นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อสัตตะนะขอบธงชาติ นะครับ มีสองเหรียญจริงนะครับสองเหรียญจริงให้ดูกันนะครับสวยมากๆนะฮะอันนี้เลขโค้ดหนึ่งหกเจ็ดโอ้ยเสียดายไม่เป็นหนึ่งหกแปดนะครับ นะสวยนะรายการนี้ อ่ะเอ้ยอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับขอโทษทีนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับดูสังเกตง่ายๆนะถ้าเป็นเนื้อสัตตะนะครับ ให้ดูสังเกตนะครับจะต่อโค้ดศาลา นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองทิพย์ตัวนะ จะอยู่ด้านบนขวานะครับตรงข้ามกับศาลาต่อโค้ดศาลาถ้าเป็นเนื้อสัตตะ อ่า โค้ดนะจะอยู่ระหว่างนี้ไม่ซ้ายก็ขวานะครับให้สังเกตดูดีๆนะครับคือเดี๋ยวนี้พระรุ่นใหม่ออกมาเนี่ย จะยิงโค้ดเลเซอร์แล้วนะครับจะไม่ใช้การต่อโค้ดสมัยโบราณนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เอาความเป็นอ่าความเก่าเนี่ยนะครับเสริมเข้าไปนะ นะครับ ขอบนะครับก็ถามว่า สวยงามนะครับขอบเหรียญการตัดขอบของโรงงานก็สวยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะเห็นไหมมันจะเป็นเส้นๆเนี่ยเนี่ยเส้นๆเนี่ยนะครับ ผมจะเรียกเส้นขนแมวเป็นบล็อกบล็อกเส้นขนแมวนะครับก็คือบล็อกพื้นเรียบแหละนะครับแต่ผมแค่อ่าเรียกเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นบล็อกพื้นเรียบกับบล็อกคุยพื้นนะครับถามว่าตัวเหรียญเนี่ยสวยไหมนะครับอันนี้คือเนื้ออาบทองนะครับอาบทองพ่นสายนะครับตัวเหรียญก็ค่อนข้างที่จะสวยครับแล้วก็มีรายการเซอร์ไพรส์นะครับ รายการเซอร์ไพรส์นะ อ่า นี่นะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะครับคือต่อโค้ดแบบดั้งเดิมเนี่ยผมว่าคลาสสิกแล้วไปเจอแล้วบวกกับด้านหลังเนี่ยออกแบบคือเป็นหลังยันของหลวงปู่ทองมานะครับจังหวัดร้อย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตำนานยันปิดตาห้ายอดนะครับ ตอนนี้เหลือแค่สามสิบเก้าลุ้นนะครับสามสิบเก้าลุ้นนะฮะ อ่าอันนี้เป็นเนื้อสัตตะ นะครับสัตตะอ่ะให้ดูว่าสัตตะกับทองทิพย์เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นสัตตะลงยาเขียวนะครับเขาก็จะเรียกเขียวเกี่ยวซับนะครับ อ่าคนที่เกิดวันพุธนะครับสีประจำวันเกิดนะขอบเขียวนะครับขอบเขียวพื้นเขียวลงยาจีวรนะครับเห็นไหมถ้าเป็นเนื้อสัตตะเนี่ยนะครับ จุดตายของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ เนื้อสัตตะจะมีโค้ดนะอยู่ตรงนี้นะครับโค้ดนะ ถ้าเป็นเนื้อทองทิพย์จะอยู่ด้านบนนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับบนขวานะครับอ่าบนขวานะครับอยู่บนขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อ่ะผมให้ดูนะอันนี้คือเนื้อ สัตตะนะครับสัตตะนะอันนี้เนื้อ ทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ เห็นไหม โค้ดจะอยู่ด้านบนนะครับโค้ดณจะอยู่ด้านบนนี่คือข้อแตกต่าง นะครับสำหรับเนื้อนะครับ พระใหม่นะครับดูไม่ยากแต่สังเกตโค้ดดีๆเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะยิงเป็นโค้ดเลเซอร์หมดแล้วครับไม่มีใครมานั่งใส่ใจต่อโค้ดนะครับเพราะต่อเนี่ยต้องบางทีก็ต้องใช้คนมานั่งตอกเอาอันนี้เป็นรายการที่สิบเก้าเนื้อสัตตะเนื้อสัตตะเห็นไหมครับนี่คือเนื้อสัตตะ สัตตะเนี่ยชัดเจนเลยนะครับจะมีโค้ดนะอยู่ด้านล่าง นะครับถ้าเนื้อทองทิพย์ จะอยู่ข้างบน นะครับ ผมว่าดีนะนะครับผมว่าดีเพราะว่า ทำไมทำไมอ่าต่อโค้ดเนี่ยนะครับ ดั้งเดิมอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลายธงชาติ นะครับนี่คือเนื้อเงินถ้าเนื้อเงินเนี่ยนะครับจะยิงโค้ดจะต่อโค้ดพิเศษนะครับจะต่อโค้ดพิเศษ นะสาราและโค้ดพิเศษนะครับแล้วก็ตามด้วยเลข run number นะครับไม่มีโค้ดนะนะครับ อ่าอันนี้คือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน สร้างเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับรายการที่สี่รายธงชาตินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการนี้กันอันนี้เป็นอ่าอ่ะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับสองกษัตริย์ สองกษัตริย์นะครับก็จะมี สองเค สามเค นะครับอ่ะนี่เห็นไหม สองกษัตริย์นะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะเนื้อนวะหน้ากาก อ่าหน้ากากสองกษัตริย์นะครับ อ่าอันนี้คือเนื้อสองกษัตริย์นะครับ พื้นเงินจะมีพื้นพื้นเงินกับพื้นทองนะครับค่อนข้างที่จะสวยเห็นไหมด้านหลังเนี่ยจะนูนมาเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ จะนูนมาเลยนะครับ เหมือนเป็นหน้ากากนะครับ คือผมมองว่าในการต่อโค้ดอย่างเงี้ยต่อโค้ดในสมัยเก่าแล้วได้อ่าต้นตำรับยันห้ายอดนะครับเข้ามาเสริมด้วยเนี่ยผมมองว่า ผู้สร้างเขาก็ อยากย้อนนะครับอยากย้อนไปเพราะทุกวันนี้เราจะเจอแต่โค้ดเลเซอร์นะครับโค้ดเลเซอร์กันมั่งอย่างหลวงพ่อรวยเนี่ยนะครับหลวงพ่อรวยเขาก็นี่ นะครับตอกข้างในนะครับตอกข้างในเนี่ยหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยหลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนี่เขาก็จะตอกข้างใน นะครับอ่าเขาก็จะตอกข้างในเอานะอ่านี่อย่างเสือหลวงปู่บุญมารุ่นแรกนะครับเสือหลวงปู่บุญมารุ่นแรกนี่ ก็ยังคงตอกโค้ดแบบดั้งเดิมนะครับก็คือโค้ดพิเศษ run number นะครับก็ยังคงต่อโค้ดนะครับเพราะว่าผมมองว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นโค้ดเลเซอร์กันเยอะนะครับโค้ดเลเซอร์กันเยอะอ่านี่อย่างหลวงพ่อรวยนะครับอย่างหลวงพ่อรวยนี่อันนี้บูชาครูออกวัดเชิงเขานะครับก็ยังต่อโค้ด นะอันนี้ก็ยังต่อโค้ด นี่ ก็ยังคงต่อโค้ดนะครับ เลขโค้ดเห็นไหม แปดสองแปดโอ้ยเกือบตองแปดนะครับ อันนี้คือเลื่อนนะครับเลื่อนสองนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะครับเลทเลื่อนนะครับเลทเลื่อนนะครับเลื่อนสองนะครับนะอ่า ราคาตอนนี้ก็ เล่นหากันอยู่หลายพันนะครับหน้าตู้ก็มีนะครับหน้าตู้ก็มีนะครับ อ่าเป็นเลื่อนสองบูชาครูเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับออกวัดเชิงเขาเพิ่งออกไป อ่าเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับลุ้นละสี่ร้อยนะครับลุ้นละสี่ร้อยนะ นะครับจำนวน ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับลุ้นละสี่ร้อยนะครับ ลุ้นละสี่ร้อยเท่านั้นนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับนะใครที่สนใจนะใครที่สนใจนะครับก็สามารถ อ่ะผมให้ดูในการทักไลน์นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ นะ อ่านะครับไลน์ผมเนี่ยถ้าแอดมาปุ๊บเนี่ยจะเจอเลยนะครับจะเขียนว่า นะครับ นุพระนครนะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ นุพระนครพระใหม่นะครับ ร้านพระใหม่นุพระนครนะครับอ่าลายผมก็จะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ รุ่นละสี่ร้อยนะครับนะสี่ร้อยนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับ ทั่วประเทศไทย แต่ถ้าจะส่งต่างประเทศนะครับนะ พี่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะครับ ถ้าปิดสิบลุ้นขึ้นไป เดี๋ยวมีของแถมให้นะครับ ไม่ต้องห่วง นะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีเกจิรุ่นไหนมา บอกอีกนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณในการติดตามขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ไป